นี่ วันนี้ได้เวลา ทรมานตัวเอง ดูมาดูใกล้ๆ วันนี้เราจะทำ ไอซ์บาธกันนะครับ เย็นๆจัดๆเลย น้ำแข็งที่เราทำไว้ ใส่ลงไปให้หมด น้ำแข็งก้อนใหญ่ใช่ไหม นี่ใส่มันลงไป พร้อมยัง โอ้ ช่วง ช่วงนี้เขากำลังฮิตกันนะ ทำไอซ์บาธเย็นมาก ใครที่อยากทำไอซ์บาธนะครับแต่อยากแบบประหยัดน้ำประหยัดน้ำแข็งนะนี่ใช้อ่างแบบนี้ก็พอนะผมซื้อมาคุ้มมากดีกว่าใช้แบบอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่นะ อ้อเนี่ยลงได้ทั้งตัวเลยผู้ใหญ่คนหนึ่งคือลงได้พอดีนะครับ ใช้แบบเนี้ยเติมน้ำแป๊บเดียวก็เต็ม ใส่น้ำแข็งประมาณสักกระสอบหนึ่งกับอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยคือเย็นฉ่ำจริงๆน้ำแข็งกระสอบหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทนี่ก็คือเย็นเจี๊ยบแล้วแล้วถ้าเกิดอยากระบายน้ำไม่เห็นรูนี่กล้องถ่ายรูหน่อยมันจะมีรูระบายน้ำข้างๆ เออ ใครที่อยากทำไอบาร์นะครับแต่ว่าไม่อยากเปลืองน้ำแข็งไม่อยากเปลืองน้ำแนะนำนี่อ่างแบบนี้เลยอ่างพกพาไปไหนมาไหนก็ได้นะราคาถูกมากใครอยากได้ไปใช้พิมพ์มาเหอะนะว่าสนใจ